รุ่งอรุณมันเป็นความรู้สึกตอนนั้นเหงา
ครับ
เราก็อยู่อยู่ต่างจังหวัดผมอยู่เชียงรายแล้วก็นั่ง ผมจำได้ว่าผมนั่งอยู่ณที่หนึ่งซึ่งเห็นเห็นภูเขาแล้วก็มีพระอาทิตย์ขึ้น
อืม อือฮึ
อยู่อยู่ถึงถึงเช้านั่งอยู่คนเดียวแล้วก็ คิดถึงคิดถึงบ้านเกิดซึ่งเวลาช่วงปิดเทอมเนี่ยผมจะไปบ้านที่ซึ่งทำไร่ทำนาปัจจุบันนาไม่มีละขายหมด
อืม
ก็ สภาพนั้นยังติดติดติดตัวอยู่ทำให้เรานึกถึงเรื่องเก่าๆก็คิดถึงไอ้ ชีวิตแบบนั้นแล้วก็แล้วพอดีอยู่กีตาร์ด้วยอะไรโทนอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าแบบ อย่างเงี้ยเออ ถ้าจะเป็นถ้าจะเป็นใน ในคีย์จะรู้สึกว่าจี มันมันรู้สึกมันธรรมดาไปบอกคิดถึง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม
อืม
นั่นมัน มันมันเกิดจากความรู้สึกเราเองอะ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดผมตั้งชื่ออย่างอื่นสมมติว่า ขนมครก
อือฮึ
อะไรเงี้ยซึ่งมันก็จริงๆมันก็ห่างห่างห่างจากความรู้สึกว่ารุ่งอรุณมันน่าจะ บอกเป็นไกด์ไลน์ได้ว่าคิดอย่างไรอ๋อตอนนั้นผมเหงาอย่างที่ผมบอก
อืม
มันก็ มันก็ใกล้เคียงกันนะเหงาแบบไหนรุ่งอรุณก็เป็นตัวแทนว่าโอ้แสดงว่าอยู่ถึงเช้ามีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ
อือฮึ อืม
อืม
อะไรเงี้ย
แล้วเหนือคำบรรยายอะพี่
เนื้อคำบรรยายก็จริงๆเมื่อก่อนผมทำเป็นเพลงบรรเลงแล้วก็พอดีโป่งเขาได้ยินแล้วอยากจะเขียนเนื้อเพลงลงไป
อืม
ก็แบบ ฟังบอกอ่าจินตนาการสิตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของ อะไรดี
อืม
ก็ได้มาเป็น เรื่องของพระคุณพ่อแม่ซึ่งผมรู้สึกโป่งเขาเข้าใจดี
อืม ครับ
เพราะเราคนห่างบ้านเราจะคิดถึงพ่อแม่อยู่ตลอดเวลา
อืม
ครับ
อืม นี่ก็เหมือนกับว่าพี่ อ่าแปลความรู้สึก ออกมาเป็นดนตรี
ใช่ครับ
เป็นหัวใจหลัก
ใช่ครับ
ของโอฬาร
ถูกถูกต้องครับ